วันนี้เรามีการเล่นบอลกระชับมิตรนะระหว่างสองมหาลัยก็คือมหาลัยมะลิสอูดกับมหาลัยอิหม่าม แล้วก็เราจะแบ่งทีม เป็น 6 ทีมทั้งหมดมีกุรอบะมีอุควะห์แล้วก็อีกหลายๆชื่อทีมนะครับตอนนี้เรากำลังเล่น ปกติวันศุกร์นะครับเราจะมีการแข่งเล่นบอลปกติของเป็นดาวรี่ของริยาดลีก นะครับระหว่างสองมหาลัยอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ก็ตอนนี้กำลังเล่นอย่างสนุกสนานครับผม
การที่เรามาเล่นบอลนะครับจุดประสงค์สำคัญก็คือไม่ได้มาเพื่อจะมาเอาชนะนะครับแต่เป็นการรวมพี่น้องนะครับจาก2มหาลัย2ที่นะครับในช่วงสุดสัปดาห์นะครับก็มาพบปะกันมาเจอกันแลกเปลี่ยน ปัญหานะครับทักทาย นะครับแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ทางชมรมนักศึกษาไทยณกรุงริยาดนะครับได้ จัดกิจกรรมแบบนี้ให้พวกเรานะครับ ส่วนพี่น้องที่นะครับไม่ได้มาร่วมมีซุรุปสำคัญมีอุปสรรคนะครับขอให้พวกเขาเนี่ยนะครับมาร่วมกิจกรรมกันให้ทุกคนนะครับพวกเราจะได้ดูกันเยอะๆแล้วก็คึกคืนนะครับเป็นกิจกรรมของพวกเราทุกคนนะครับ ถ้าถามว่าทุกคนก็มีธุระนะครับมี ความจำเป็นของตัวเองแต่ว่าในตรงนี้นะครับเป็นของส่วนรวมเราก็ต้องให้ความสำคัญดังนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้อง ทุกคนนะครับเข้าร่วมกิจกรรมของชมรมนะครับไม่ใช่เฉพาะ การเล่นบอลอย่างเดียวนะครับแต่เป็นกิจกรรมทุกๆรูปแบบของชมรมที่ชมรมจัดนะครับก็ขอฝากและก็เชิญชวนพี่น้องนะครับอินชาอัลลอฮ์ ความบารอกัตและก็ความสันติสุข จะมีขึ้นกับเรานะครับถ้าเรานั้นทำงานเป็นกลุ่มเป็นคณะนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอให้พวกเรานั้นประสบความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ส่วนประโยชน์ในการที่เราได้มารวมตัวกันได้มาเจอหน้ากันได้มาสลามได้มาพูดคุยถามว่าสบายดีไหม แล้วก็ได้สร้างอาลากอหนึ่งในชมรมของพวกเราครับ
ให้เรานะครับให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่ชมรมจัดให้นะครับเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยก็มาร่วมกันนะครับด้วยความเต็มใจนะครับอยากให้เรานั้นให้ความสำคัญในจุดนี้นะครับ
เล่นฟุตบอลอาจจะไม่สำคัญนะแต่ว่าการมาเนี่ยแหละสำคัญ
กับช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงที่เราจะเสียสละมาเพื่อที่จะมาร่วมกันพบปะ เราทำไม่ได้แค่นี้แล้วเมื่อไหร่เราจะ อยู่เป็นกลุ่มกันได้
อยากให้มาร่วมกันนะครับเพราะว่าอยู่ที่มหาลัยเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่
บางครั้งอาจจะไม่ได้เจอในสัปดาห์นะครับเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้พบปะและก็สร้างอุควะไปด้วยกันครับผม
การพบปะกันระหว่างนักศึกษามหาลัยอิหม่ามกับมหาลัย คิงซาอุด นะเป็นประจำทุกสัปดาห์อัลฮัมดุลิลละห์ซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมความผูกพันระหว่างนักศึกษาไทยที่อยู่ต่างแดนร่วมกันอัลฮัมดุลิลละห์